สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับสวัสดีครับ FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกับในรอบของ วันศุกร์ที่ 12 เนาะ วันศุกร์ที่ 12 ศุกร์มีลาวพัฒนานะครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ อ๋อไม่รู้เป็นวันอะไรนะเกี่ยวกับ วัน 12 สิงหาแม่วันแม่เนาะพระพันปีหลวงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะ ก็ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มาลุ้น3เนาะลุ้น4นอยไปด้วยกันเนาะใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครมาลุ้นกันครับก่อนจะพบแนวทางมาสรุปแนวทางของรอบ วันพฤหัสที่ 11 ครับใครเฮงใครปัง4นอยครับ <coughs> เฉพาะกิจครับบนมา766ล่างมา35พิเศษครับบนมา398ล่างมา99แม่เจ้าสายเบิ้ล ปกติครับ082ล่าง63ปิดท้าย VIP 884ล่าง30แม่ เด่นนี่ก็มาดีเจาะไม่ผ่านนะครับแม่ เจาะไม่รอดเนาะเจาะไม่ทะลุรอบนี้ ไม่เป็นไร ขอให้เด่นมารัวๆก็สายรูดก็ยังปังๆอยู่เนาะจับ เด่นก็ยังปังๆอยู่นะครับ จับคู่เด่นก็ยังปังเนาะสูตร3อะไรพวกนี้เนาะ30เนาะ อ้าวสูตรเจาะ3598อ้าวยังพอได้กอยอยู่ตามแต่พอดีห้วยมีเข้ามีหลุดนะครับ มาดูแนวทาง4นอย ประจำวันศุกร์ที่12เนาะ ทั้ง4นอยแล้วก็ลาวพัฒนารอบ2ทุ่มนะครับ ก็ ขอให้เฮงให้ปังกันเนาะนะครับ4นอยเบิ้ลก็ให้008นะครับเด่นรอบก็ตามนี้นะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วนะครับเอาหวังว่าจะเฮงจะปังนะครับ ชุดนอกตารางนะครับก็ติ๊กให้เน้นให้เนาะเบิ้ลก็1122นะครับ ส่วนสาวฝั่งของลาวพัฒนาเนาะก็ให้2947 4294ให้แค่นี้แหละ กัน95เนาะเอายังไงก็ลองดูครับ4ตัวให้2479นะครับ3ตัวก็มีตามนี้ลองดูนะฮะถ้าใครชื่นชอบก็ ห้ามพลาดเนาะดูซิว่าลาวจะมาอีกไหมในรอบของสัปดาห์นี้ลาวจะมาครบทั้ง3วันไหมก็มาลุ้นกันเนาะในรอบของลาวพัฒนาตอน2ทุ่มนะครับ ส่วนสำหรับคนที่มาใหม่ FC ที่มาใหม่ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเด่นวินนะฮะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะที่ถามมาก็คือถามว่าเด่นวินคืออะไรนะครับ คือแอดมินก็ไม่จะตอบยังไงนะถ้าคำว่าวินแล้วไม่เข้าใจก็แอดมินก็ตอบยากนะฮะ คือการผสมผสานกันนะฮะเอา4ไปจับคู่กับ8อะไรเงี้ยเอา1จับคู่กับ2 1จับคู่กับ6นี่เขาเรียกว่าวินนะครับ อันนี้นะน่าจะเข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าวินเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปเรียกมอเตอร์ไซค์ปากซอยนะอันนี้ไม่ได้ฮานะ <laughs> อ้าวลองดูนะครับ <coughs> ก็ขอให้เฮงให้ปังในรอบของวันศุกร์ที่ 12 นะครับวันแม่ก็เฮงปังได้เนาะสีน้อยก็ดีนะครับ อ้าวไม่มีใครกล้าทำขนาดนี้หรอกฮะ ไปหาดูได้ครับ4รอบเนี่ย เขาให้ได้แค่ในขนาดถ้ามีตรงไหนให้ขนาดนี้ก็โอ้ไม่ใช่ละนะครับ มีอยู่เพจเดียวนะฮะที่กล้าให้เนาะอ้าวเฮงเฮงปังปัง ขอให้ถูกหวยถูกเงินทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง FC สวัสดีครับ